ฮัลโหล ร้านนี้เอ็นตุ๋นดีงามมาก ตึงอู้น่ากินมากไปดูเอ็นดูเอ็นดูเอ็นนี่ สวัสดีค่ะ กินกับจอยบายรถม้าพาทัวร์ กินก็จอย เมาก็จอย อร่อยแบบจอยจอย แล้วจะรู้ว่าจอยไม่ได้มีดีแค่ชื่อ และแน่นอนค่ะ อี พี แรกตอนนี้จอยมากอยู่ที่นี่ ป้าแดม ร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยป้าพร ไปดีกว่าค่ะ มาเร็วหิว สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า คนไหนป้าพรเจ้า <laughs> ต้องมาถามก่อนก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ เอารวมมิตรเจ้าแถวหัวใจ <laughs> เอาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้า เส้นเปียกอยู่ลำปางคนลำปางคนต้องกินเส้นเปียก เอารวมเนื้อเจ้าได้ข่าวว่าร้านนี้แฟนรายการลุก อี พี แรกก็มีแฟนรายการละ <laughs> เขาบอกว่าร้านนี้เอ็นตุ๋นดีงามมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ให้เมาส์เหรอ เมาส์จริงๆ คืออยากจะเมามากเลยเมื่อวานนี้ป้าข้างบ้านไม่ใช่ <laughs> ไม่มีอุ๊ยมาวุยมาไวอืมก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเอ็น อุ๊ยเอ็นมันรส เอ็นรสมากหนู น้ำอะ ไปตักปะ ตักน้ำเอง น้ำเขียวๆไม่ใช่น้ำตะไคร้แต่เขาคือน้ำใบเตย หอมมากนะ น้ำใบเตยฟรีอะกลิ่นทะลุกล้องเอาไปใกล้ๆฟาบผักสด นี่ ไม่บอกว่าน้องว่าผักอะไรบ้าง ไม่หยิบเองนะคะมาหยิบเอง ถ้าถ้าถ้ากลับบ้านป้าพรมีถุงให้ด้วย หยิบตะเกียบก่อน การหยิบตะเกียบที่จริงใจคือ เอาหัวจุ่มลงไป ตึ้ง แล้วก็เลือกคู่นี้ เขาเกิดมาคู่กัน เพราะเขาเหมือนกัน อืมน้ำตกน้ำตก น้ำตก ขอชิมได้ไหมอ่ะ มีน้องทีมงานสั่ง นี่มันเป็นน้ำตกเส้นอะไรอ่ะ โอ้น่ากินมาก น้ำตกเอ็นเนื้อเหรอ น้ำลายไหลอ่ะ ขอชิมหน่อยได้ไหม โอ้ชิมน้ำตก อืมหอมขนาดเลยอ่ะ อืม น้ำซุปดีอ่ะ อืมอันนี้ก็ดี อุ้ย ใครเป็นคนเปิดแมปให้ฉันเนี่ย จริงๆจะไม่เคยมาร้านนี้นะคะ แต่ว่ามีน้องๆในทีมงานแนะนำมา น้ำตกน้ำใส แต่ว่าจอยสั่งน้ำใสไม่รู้ไงสั่งน้ำตก ปรุงจ้ะ อุ้ยฉันไม่อยากให้คนอื่นเห็นฉันเลยตอนปรุงอ่ะ
พี่จอยมีสูตรในการปรุงไหม
เปรี้ยวนำ <laughs> สาวเปรี้ยว อู้พริกเผา ก๋วยเตี๋ยวถ้าถ้ามีร้านไหนมีพริกเผาอย่างนี้คือ the best มากชอบมากเนี่ยสอ ดมของเปิดมาได้เนาะ ใกล้ส่วนรวม แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเปียกของลำปางนะคะ ต้องกินคู่กับน้ำพริกอันนี้น้ำมันห้องว่าพริกน้ำเจ้าพริกน้ำหนูเหยมาลำปางต้องกินก๋วยเตี๋ยวพริกน้ำค่ะนิดนึงอะใส่นิดนึงก็พอกลัวเผ็ด ดูแล้วป้าพรน่าจะทำพริกเอง ป้าพรทำพริกคนเดียวกับเจ้า เนี่ยเห็นก็ว่าละดูออก มันต้องเผ็ดแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาใส่น้อยหนึ่ง มาเดี๋ยวนี้
รู้ไหมทำไมผู้ชายกินหมดก่อน
พอผู้หญิงมัวแต่ปรุง ผู้หญิงคือชอบกินรสจัดผู้ชายบางคนใส่แค่พริกก็พอเงี้ย กินได้ไงอ่ะกินไปแล้วกินหมดก่อนด้วยก็รอไปนะจ๊ะผู้ชาย พูดเหมือนกับมีผู้ชายมานั่งกินด้วย ไม่มี กินค่ะดูเอ็นก่อน โอ้โห อ่ะ
อ่ะหมดไปละ
วิดูเอ็นดูเอ็นดูเอ็นนี่ ดีงาม อืม ผนังนุ่มมาก อืม อืม นุ่มแบบ นุ่มเงี้ย ดีอ่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวป้าพร รวมเนื้อจะสั่งป้าพรจะให้เอ็นเยอะหน่อย ว่าเป็นทีเด็ดที่นี่อืม และอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดของก๋วยเตี๋ยวลำปางคือก๋วยเตี๋ยวเส้นเปียกเป็นเส้นจะอีจะใหญ่กับบ่ใหญ่แต่ จะน้อยกับบ่น้อยแต่แล้วมันนุ่มๆ เท่านั้นค่ะ อืม อืม ไม่ต้องเคี้ยว ลืนได้เลย ลืนแปลว่า ลืน <laughs> เคี้ยวอยู่นะคะเดี๋ยวติดคอค่ะพูดเล่นนะคะพูดเล่น มา ชิมต่อ
มีอะไรอยากเมาไหมคะ ช่วงนี้ได้รับมะม่วงหรือยังหน้ามะม่วง
อืมมีเต็มต้นที่บ้านเลยค่ะ อยากรับทุเรียนบ้าง แต่ปีนี้อยากเมาเลยปีนี้ปีหนึ่งถ้าเราเป็นคนคนกินแบบกินทุเรียนอะไรเงี้ย เราจะแบบ หมดค่าทุเรียนไปหลายพัน <laughs> พอเรากิน เดี๋ยวมาล้ำค่ะป้า อืมอืม
ต้องจดไว้ใน list นะร้านนี้
อืม เราต้องบอกหรือยังว่าอยู่ทางไหนตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเรามีเกมให้ลูกเพจเล่น
จริงเหรอเขาแล้วมีอะไรแจกเขาอ่ะ
ของพรีเมียม
จริงเหรออืมอาทิเช่น หมวกต้ม ถ้าจะบอกว่าเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวไม่หมดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องหมดก็ได้เนาะ ป้าพรให้เยอะอ่ะ กินลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้น
จริงๆเขาต้องเก็บไว้กินสุดท้ายก่อนต้องกิน
อืม ก็ต้องกินบ้าง อ่า
มันเป็นมันเป็นวัฒน
แอมแอมไปแอมแอม
มันเป็นวัฒนธรรมนะที่เหลือลูกชิ้นไปกินตอนสุดท้าย
น่าเป็นเป็นบ้าง เป็นบ้างบางครั้ง แล้วเธอรู้ไหมว่าทำไมผู้หญิงกินก๋วยเตี๋ยวแล้วชอบเอาใส่เอาใส่ช้อน
ถ้าปากมันไม่สวยหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวลองลองให้ดู
โอ้ ก็นึกว่ารู้
คิดว่าไม่ไม่ค่อยจะน่าแบบน่ามองเท่าไหร่
ข้าวข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่จอยชอบกินอะไรคะเส้นกับข้าว
ชอบกินเส้นค่ะชอบกินก๋วยเตี๋ยว มากๆแม่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่บ้าง แต่ว่าต้องไปแม่ทะนะ แม่ทะก็ของกินเยอะ
หน้าร้อนก็กินก๋วยเตี๋ยว
หน้าห้องก็กินก๋วยเตี๋ยว
หน้าหนาวก็กินก๋วยเตี๋ยว
แม่ คนก็กินก๋วยเตี๋ยว ตื่นขึ้นมามื้อแรกก็ต้องก๋วยเตี๋ยว มันคือวิถีของ
เด็กเส้น
อืมเด็กเส้น แต่ว่าเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่แบบ กินได้ทุกเส้นเวลากินก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบเส้นหมี่เหลืองอ่ะจะแบบไม่ปรุง กินหมี่เหลืองไปก่อนเลย กินจนแบบมันแบบเอ้ยมันรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราเริ่มแบบต้องปรุงละอะไรเงี้ยเราค่อยปรุงตอนท้ายหรือบางทีก็ไม่ปรุงเลย อืม
แปลกเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ทุกเส้นก็คือปรุงยกเว้นหมี่
ใช่งง อุ๊ย กินไปกินมา เอ็นหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืมเอ็นหมด มีใครชอบกินหัวไชเท้าในก๋วยเตี๋ยวบ้าง มันหวานมันหวาน อะไรยังไงจริงๆอยากให้ อี พี หน้าแบบ อี พี ต่อๆไปมีคนแนะนำบ้าง ว่าแบบร้านเด็ดในหมู่บ้านร้านเด็ดในที่แบบที่ที่คนยังแบบเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาก็ห่วงไงใครจะไปอยากจะบอกว่าแบบของกินตรงนี้อร่อยแล้วให้พวกเธอมาแย่งกินอะไรอย่างเงี้ยบอกแต่บอกเถอะ
บอกเถอะบางทีเราก็อยากจะบอกต่อ
อืมหรือไม่งั้นก็ แม่ค้าค่ะแม่ค้าเปิดร้านอาหารเปิดร้านข้าว อาหารจานเดียวอาหารตามสั่งอาหารจานด่วนก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยนั่นนี่นี่นั่นนอนขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอร่อย แนะนำมาได้เดี๋ยวจะไป
เซนเซอร์เอง
อืม
คนเข้าเรื่อยๆนะ
สั่งคนคนเข้าเรื่อยๆเขาสั่งน้ำตกอ่ะ อืม อืมไม่หมดลูกชิ้นยังไม่หมดเลย
เออเราเป็น
เขิน
บอกอีน้องนี่เป็นเกิน
เขินเขิน หมวกมีจำหน่ายไหมคะ อืม
มีถ้าคนสนใจอยากซื้อก็มีจำหน่ายแต่ถ้าไม่อยากเสียเงินมาเล่นกิจกรรมกับเราก็มีแจกเหมือนกัน
จริงเหรอ อืมหน้าฝนเราควรไปเที่ยวที่ไหนดี
อยากจะไปน่านกัน เพราะว่าน่านหน้าฝนดี
ไปด้วย ลำปางก็มีหลายร้านนะคะเป็นร้านที่ต้องบอกว่า คนเยอะและเป็นที่รู้จักบางทีเนี่ยมันจะไม่มีแบบ ไม่มีใครเข้าไปถ่ายอะไรแบบนี้ไงแต่ว่ากินกับจอยเองค่ะที่จะพาทุกท่านเข้าไปแต่ละร้านแต่ละซอกแต่ละซอยว่าร้านไหนมีของกินของเด็ดอะไรบ้าง ปิดจบวันนี้ด้วยที่ รวมมิตร ได้ก่อน รวมมิตร น้องเอารวมมิตรหนึ่งบะไซขนมปังบะไซฟักเขียวเจ้าบะไซถั่วแดงตัวเอง ไม่ใส่เลยเลย <laughs> และนี่คือรวมมิตรไม่ใส่ฟักไม่ใส่ถั่ว
ไม่ใส่ขนมปัง
ไม่ใส่ขนมปัง ไม่ใส่อะไรเลยยอก รวมมิตรสิบห้าบาท อืม อืมดีอ่ะ อืมมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องแบบ กินอันนี้เสร็จแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ต้องกินรวมมิตรต่ออืม คุณถาม ป้าพรเปิดกี่โมงเจ้า ปิดกี่โมงเจ้า เปิดสิบโมงปิดสามโมงอืม อู้กับป้าพรเดี๋ยวป้าพรจะง่อม
โอ้มือเปิดระวิงเปิดระงอมมาก
เออลูกค้า
อื
า
เต็มร้าน
ม
เออลูกค้าปฏิมร้านด้วย
อืมอืมหมดแล้วอ่ะ
เก่งมาก
อร่อยกินกับจอยบายรถม้าพาทออ๋อพาทัวร์ <laughs> พาทอกินกับจอยบายรถม้าพาทัวร์นะคะก็จะมีเกมให้เล่นสนุกสนุกในช่วงท้ายคลิปกัน มาถ่ายรูปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าพร แล้วก็โพสต์ลงในคลิปของเรา คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยห้าผู้โชคดีเอาไปเลยของพรีเมียมจากกินกับจอยบายรถม้าพาทัวร์ค่ะและสำหรับใครที่มีร้านในดวงใจร้านที่บอกว่าเอ้ยฉันไปกินร้านนี้ประจำฉันแบบว่าอร่อยว้าวมากอยากให้กินกับจอยบายรถม้าพาทัวร์ไปอย่างเงี้ย เมนต์มาบอกได้เลยนะคะคอมเมนต์มาบอกได้ทีมงานเราจะส่องทุกคอมเมนต์ส่องเฉยๆหยอก เห็นทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบไปทุกคอมเมนต์ถ้ามีโอกาสเราจะไปหานะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าแต่ว่าตอนนี้ขอแฮมถ้วยเลยก็เจ้า บาย บาย